Disc Brake Pad ผ้าเบรกรุ่น XB กล่องสีแดง ผ้าเบรกเกรดประสิทธิภาพสูง เพื่อประสบการณ์การเบรกที่เหนือกว่าในทุกสภาพถนน BlueStop Platform เทคโนโลยีของ ADVICS ที่ผ่านการสั่งสมประสบการณ์ในการผลิตสินค้า Aftermarket ที่มีคุณสมบัติเฉพาะ และมาตรฐานตรงตามความต้องการของลูกค้าทั่วโลกค่ะ Tough Body Structure Technology เทคโนโลยีที่มีการนำส่วนผสมโลหะและวัสดุอื่นๆ มาผสมผสานกัน ผ่านการทดสอบและมีการจัดวางวัสดุอย่างแม่นยำ ช่วยเสริมความแกร่ง แข็งแรง ทนทาน และช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานกว่า คุณสมบัติที่โดดเด่นของผ้าเบรก ADVICS รุ่น XB เบรกหนึบ แรงเบรกสม่ำเสมอ ประสิทธิภาพในการเบรกสูง หยุดรถได้ในระยะสั้น เพิ่มประสิทธิภาพความทนทานของผ้าเบรก ช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนาน ทนอุณหภูมิได้สูงมากถึง ห้าร้อย องศา